สวัสดีค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะเมย์มาพักผ่อนที่หัวหินนะคะ ก็วันนี้มาพักผ่อนที่ Villa Amore นะคะ ก็จะเป็นอารมณ์แบบทาวน์โฮมที่เขาเปิดให้เช่านะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เนาะเขาก็ตกแต่งสไตล์แบบว่ายุโรปที่มีความแบบว่าวินเทจนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูกันทุกห้องเลยนะคะ ดูรูปมาแล้วที่นี่สวยมากๆค่ะ เราพักกันที่ห้อง โรมิโอวิลล่านะคะ ก็เดี๋ยวเข้ามาดูกันค่ะ นี่นะคะทางเข้า ไม่ใช่ค่ะทางนี้ นี่นะคะก็เป็นโรมิโอวิลล่านะคะ ก็จะมี 3 ชั้นเนาะมี 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะคะ พื้นที่ 300 ตารางเมตรนะคะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ นี่นะคะก็ข้างในชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบว่ามี โต๊ะอาหารนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นโถงที่แบบว่าเชื่อมกับชั้น2เป็นแบบ double space นะคะสวยมากๆตรงนี้นะคะ เป็นโต๊ะไม้ที่ว่านั่งได้8-10 คนเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า ceiling สูงนะคะ ก็มี chandelier ที่แบบว่าสวยงามเนาะ ซึ่งตรงนี้แสงเข้าถึงแสงดีมากเลยนะ สวยงาม แล้วก็ตรงนี้นะคะเหมาะกับแบบว่ารวมแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะมากันหลายๆคนนะคะ ซึ่งมันก็จะติดกับตรงที่แบบดูทีวีอะไรตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้แบบตกแต่งแบบบรรยากาศอบอุ่นมากๆเลย เป็นแบบว่ามีอิฐนะคะตกปรับกับพวกแบบผนังสีขาวแล้วก็สวยดี นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นแบบสเปซใหญ่ๆนะ ซึ่งเชื่อมตรงนี้มีแบบเป็นแพนที่เล็กๆนะคะ สามารถแบบทำอาหารเตรียมอาหารกรุบกริบได้เนาะ ไม่ใช่อาหารหนักนะคะ เนี่ย นี่นะคะ ก็จะมีแบบอ่างล้างจาน มีเตาไฟฟ้า มีไมโครเวฟนะคะ ซึ่งสะดวกมากๆ ก็มีพวกแบบจานชามแก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ย ตู้เย็นให้เราใช้นะคะ ชั้นหนึ่งนะคะ มีเป็นแบบว่า สระเล็กๆที่ด้านหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะคะ จะเป็น terrace ออกไปนะคะ นี่นะคะ สามารถออกแบบมานั่งทานแบบจัดปาร์ตี้กรุบกริบได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอ่างจากุชชี่เหมือนกันเนาะ ลงเป็นแบบว่าไม่ได้ลึกมากนะคะ ก็แช่น้ำเมามอยสังสรรค์กันได้ สบายมากๆตรงนี้นะคะ อันนี้คือลูกอะไรเอ่ยฟักแฟงแตงโมชายโยโฮนี่ ไม่รู้ลูกอะไร เสร็จแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันค่ะ ก็จะเป็นโถงนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวขึ้นมาตรงนี้จะเป็นโถงที่เชื่อมกับข้างล่างสวยมากๆนะคะบรรยากาศก็จะแบบโอ่อ่าหรูหราอยากอยู่บ้านที่นี่มากๆคือรู้สึกว่าสวยมาก นี่นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมี2ห้องนอนเนาะเดี๋ยวเราพาไปดูทีละห้องกันนะคะ คิดว่าห้องนี้น่าจะใหญ่กว่าอีกห้องนิดนึงนะคะ นี่ก็ ห้องแบบตกแต่งแบบเขาเรียกว่าสไตล์อะไรอ่ะมันก็จะมีความ แบบน่ารักน่ารักดูแบบอบอุ่นน่าอยู่เนาะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นแบบชั้นหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็นอนได้2คนนะคะ ข้างหลังตรงนี้จะเป็น ตู้เสื้อผ้ากับห้องน้ำเนาะ คือบ้านที่นี่ขายด้วยนะคะ ก็ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวจะแอบแปะเอาไว้ให้นะคะ มันมืดๆใช่ไหม เดี๋ยวไปดูห้องน้ำนิดนึง ห้องน้ำก็แบบใหญ่มาก นี่นะคะแยกส่วนเปียกส่วนแห้งชัดเจน เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งกันค่ะ ก็สองห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบว่าดูไม่หวานเท่าห้องเมื่อกี้เนาะจะดูเท่ๆขึ้นหน่อยเพราะว่าจะเป็นผนังอิฐนะคะนี่ เขาเรียกว่าสไตล์โรมันใช่ไหมแบบเนี้ยจำไม่ค่อยได้ ก็จะได้อีกเป็น feel อีก feel นึงนะคะ ก็ดูอบอุ่นเหมือนกัน แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น3กันค่ะ ก็จะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดนะคะ จะบอกว่าตรงนี้แสงสวยมากนะคะเหมาะกับสาวๆที่ชอบถ่ายรูปมากๆ คือมันจะแบบว่ามีแสงเงาที่สวยแบบช่วงเวลาตรงนี้ประมาณ3 โมง 4 โมงคือแบบแสงสวยไหม ไปค่ะเข้าห้องกัน นี่ห้องนี้นะคะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดนี่ นะอยู่ชั้น3เลย ก็จะมีเตียง ใหญ่นะคะ ห้องนี้จะเป็นสไตล์แบบว่าอิฐขาวๆดูแบบสะอาดตา ก็จะดูแบบผู้หญิงผู้หญิงเนาะบ้านที่นี่นะคะ ก็จะมี sofa bed ตรงนี้ด้วย ซึ่งถ้าเกิดใครที่มาพักกันหลายคนนะคะ ก็สามารถกางออกมาเป็นที่นอนได้เช่นกันเนาะ และในส่วนตรงนี้ ฟินมากค่ะ เพราะว่าเป็น walk-in closet ที่แบบว่าใหญ่ใหญ่มากจริงๆ และห้องน้ำนะคะก็เป็นแบบว่า rain shower คือฝนตกซูม เข้ามาดูกัน นี่เลย คือจะอาบน้ำแล้วแบบฝนก็เทลงมานะคะ และข้างนอกนะคะ ที่เด็ดของห้องนี้คือข้างนอกมีอ่างจากุชชี่นะ ซึ่งจะสวยมากๆคือตอนกลางคืนสามารถออกไปแช่อ่างจิบไวน์แล้วก็ดูดาวได้นะคะ ซึ่งตอนนี้ แดดอาจจะร้อนหน่อย นี่นะคะ ร้อนเวอร์
นิดนึง อืม
อ๋อ ล็อกใช่ไหม สองทีนะคะ ร้อนเวอร์ นี่นะคะก็เป็นอ่างที่แบบ <laughs> ร้อนทีนมากเลยค่ะ แช่ได้ คือแบบว่า วิวก็จะสวยตอนคืนแต่ว่าตอนนี้ร้อนมากเข้าดีกว่า สามารถแบบปาร์ตี้ตรงนี้ได้นะคะ ที่แบบไม่ต้องเสียงดังมากนะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็พาทัวร์รอบบ้านครบเรียบร้อยนะคะทั้งหมด 3 ชั้นด้วยกันนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะ ใครที่จะมาพักผ่อนกับครอบครัวนะคะ ก็ลองมาดูที่นี่ได้ค่ะ เป็นอีกหนึ่ง choice ที่แบบว่าน่าพักมากๆค่ะบรรยากาศอบอุ่นแล้วก็สะดวกสบายเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย